สวัสดีเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเนาะค่ะ ทุกๆมื้อล่ะค่ะ เป็นวันที่ดีเนาะค่ะเนาะกะมื้อนี้อยากจะมาให้เพื่อนๆได้ชมสิ่งดีงามนำกันค่ะ คือเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะสุไปเฮ็ดงานแล้วไปที่นี่ก็เฮ็ดงานอยู่ดีๆ เขาก็หัวหน้าก็เอิ้นให้สุเอาของไปเก็บว่าซั่นว่า เอาของไปเก็บพอเก็บกลับมาปุ๊บทุกคนยืนเต็มเลย ยืนรอเต็มเลย แล้วก็ตบมือตบมือให้สุเนาะค่ะเนาะแล้วก็บอกว่าcongratulation ว่าซั่นว่าสำหรับ 10 ปีกับการทำงานที่บริษัทว่าซั่นว่า โอ้ย <laughs> น้ำตาไหลพรากพรากดีใจ ทั้งดีใจก็ฮ้องไห้เสียใจก็ฮ้องไห้ค่ะพี่น้องมันเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะเนาะของคนเฮาเนาะค่ะเนาะฮ้องไห้น้ำตาไหลดีใจ นี่ค่ะก็เป็นสุจากมาให้เพื่อนๆชมนำกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเขาก็เขียนบอกไว้เนาะค่ะเนาะว่าทางบริษัทก็ขอบคุณหลายๆว่าที่ว่าเฮ็ดงานออกมาดีออกมาแล้วก็อยู่กับบริษัทได้นานถึง 10 ปี เขาก็ขอบคุณเฮาเนาะค่ะเนาะแล้วก็สุจะมาให้ชมนำกันค่ะว่าเราให้อีหยังแน่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเปิดนำกันเนาะค่ะนี่ค่ะแล้วก็เขียนชื่อสุไว้ยังบ่ทันได้เปิดเลยค่ะเพื่อนจะมาเปิดกับเพื่อนๆพร้อมๆกันนี่แหละค่ะนี่ไงเพื่อนๆเห็นบ่ Congratulations 10 year working with Next เห็นบ่นี่บ่รู้มองเห็นบ่ Congratulations 10 year working with Next โอ้เขาก็บอกว่าขอบคุณหลายๆที่ว่าเฮ็ดงานหนักอีหยังซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆเขาก็ขอบคุณมากเนาะค่ะเนาะเขียนไว้ยาวเติบอยู่ค่ะแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งอีกชิ้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ชิ้นนี้ก็เขียนชื่อเต็มสุเลย <laughs> ยังบ่ทันได้แกะจะมาแกะพร้อมๆกับเพื่อนล่ะค่ะ ได้รับเสร็จก็เอาไปใส่ไว้ในรถแล้วก็มันก็ค่ำพอดีเนาะค่ะเลิกงานมาแตนแตนเด้เพื่อนๆเบิ่งสุได้ gift card อีกแล้วอีหยังนี่คือมีหลายอันแท้อันนี้เขียนว่าจั่งใด เขาเขียนว่า 50 ปอนด์ค่ะเพื่อน <laughs> โอ้ นี่ไง สวยงามมากเลยค่ะเพื่อน เห็นบ่ gift card 50 ปอนด์ค่ะเพื่อน ซูจะต้องไปหาซื้ออีหยังสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าซูก็มีอีกอันนึงที่ว่าบริษัทให้เหมือนกันค่ะ อันนั้นบ่ คือถ้าเกิดเฮาเฮ็ดงานดีจั่งซี้ บริษัทก็สิให้ ส่งอีเมลมาให้เฮาเก็บสะสมยอดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ซูก็จะได้ 20 ปอนด์ รวมกันก็เป็น 70 ปอนด์แล้วเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวจะสิเอาไปซื้อของเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทางบริษัทก็ให้นี่มานำค่ะเพื่อนๆ Prosecco นะคะเนาะ ให้มาไว้ถ้าดื่มกับแฟนฉลองครบ 10 ปีค่ะเพื่อนๆ นี่คือของขวัญจากบริษัทเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มี เค้กพร้อมค่ะเพื่อนนี่ เค้กนี่ เห็นบ่ค่ะ เขาจะเขียนว่าอีหยังล่ะเพื่อนๆ Happy 10 year Susy เห็นบ่ค่ะเพื่อนนี่ Happy 10 year Susy สวยมากเลยค่ะเพื่อน เค้กสีชมพูน้อยๆ น่าฮักดี มีดอกไม้พร้อม เอ้ย น่ารักดีอะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นดอกไม้ที่ว่าทางบริษัททาง manager ใหญ่เขาเนาะค่ะเนาะ ตอนซูเลิกงานพอดีเขาเอิ้นเข้าออฟฟิศเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทางบริษัทก็ได้มอบดอกไม้ช่อใหญ่ให้ซูค่ะเพื่อนเบิ่ง เป็นดอกไม้แสดงความเสียใจที่ว่าสูญเสียพ่อของซูไปเนาะค่ะเนาะ ทางบริษัทเขาก็เลยมอบดอกไม้ช่อใหญ่ให้ตอนซูกลับบ้านค่ะ น้ำตาไหลอีกเพื่อนๆ เอ้ย ตื้นตัน ไปเฮ็ดงานเมื่อวาน <laughs> ได้รับทั้งดอกไม้ แล้วก็ได้รับนี่แหละค่ะ Prosecco แล้วก็เค้ก แล้วก็ card gift card จากบริษัทเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอีหยังที่แบบว่าเฮ็ดงานกับเขามาโดน เขาก็ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดงานแบบใดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่แม่นว่าแต่เฮาผู้เดียวที่ได้รับเนาะค่ะ ก็มันสำหรับทุกคนที่ว่าอยู่ในบริษัทครบ 10 ปี ก็สิได้เหมือนกัน 15 ปี 20 ปีก็ได้แตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาก็อยากขอบคุณเฮาที่ว่าเฮาเฮ็ดงานกับเขา เหมือนมาราธอนนะคะเพื่อน อยู่นานอยู่อึดอยู่ทน <laughs> เว้าง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ เขาก็มีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ตอบแทนให้เฮา ถ้าเกิดผู้ใดอยู่โดนก็จะได้ของขวัญชิ้นใหญ่กว่านี้ค่ะเพื่อน ของสุมันครบ 10 ปี ครบ 10 ปีเต็มพอดีเนาะค่ะเนาะ เขาก็เซอร์ไพรส์มา บ่ได้คิดด้วยซ้ำ ลืมไปเลย ฮู้ว่าแต่ของจะครบ 10 ปี แต่ลืมไปเลยว่าเป็นวันที่เท่าใดเนาะค่ะเนาะ ก็อยากจะขอบคุณทางบริษัท ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าให้ความไว้วางใจในการทำงานอิหยังหลายๆ อย่างนี่ล่ะค่ะ กะดีใจค่ะ กะสิได้ใช้ 50 ปอนด์เนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าจะไปซื้ออิหยัง เดี๋ยวจะต้องไปเบิ่งก่อน หลายๆ อย่างเนาะค่ะ ก็สิเก็บไว้เป็นที่ระลึกนี่แหละค่ะเพื่อนๆ แม่นบ่ค่ะเพื่อนๆ เนาะ อิหยังจากบริษัทหม่องเฮ็ดงานเฮา เขาให้อิหยังเฮามา เฮาก็เก็บไว้เป็นที่ระลึก เอาไว้เก็บไว้ถ้าเบิ่งยามเฮาเฒ่าเฮาแก่ไปจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆ มันคือผลงานเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวแลงนี้ก็สิมากินเค้กพร้อมกันค่ะเพื่อน เห็นบ่ นี่ จะมากินเค้กพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ ก็สวยค่ะ สวย ชิ้นบ่ใหญ่ กำลังพอดีเลยค่ะ แล้วก็แลงนี้ก็จะมาเปิดนี่เลย <laughs> ฉลองกับโทนี่สองคน <laughs> ส่วนดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้สุได้มาใหม่ สุก็จะเอาขึ้นหิ้งนำ ใส่หิ้งนำ ใส่แจกันนำค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระพอดีเนาะค่ะเนาะ ก็พอดีเลย ได้ฤกษ์ที่ดี ก็จะได้เปลี่ยนแจกัน เอาขึ้นหิ้งพระนำ ดอกไม้สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ มันช่อใหญ่เด้อค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเนี่ย เห็นบ่นี่ ช่อบักใหญ่นึงอะ มีแต่สีสวยๆ โอ้ย ถูกใจค่ะ คือเป็นคนชอบดอกไม้ ยิ่งสี ชอบทุกสีค่ะเพื่อนๆ เอามาผสมผสานกันสิมันสวยมากๆ เลยเนาะค่ะเนาะ เว้าเรื่องดอกไม้เนาะค่ะเนาะ รอบที่แล้วสุก็ได้ดอกไม้ช่อใหญ่เนาะค่ะ ดอกไม้ช่อใหญ่จากน้องน้ำมาช่อหนึ่ง แล้วก็ได้มาจากบริษัทของคุณสามีเนาะค่ะเนาะ มีคนมาส่งให้ฮอดบ้านช่อบักใหญ่เพื่อนๆ เนาะค่ะ ช่อหนึ่ง แล้วก็จากบริษัทที่หม่องเฮ็ดงานสุอีกช่อหนึ่งเนาะค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกๆ คนที่ให้กำลังใจเรื่อยมาเนาะค่ะเนาะ จิตใจก็ค่อยๆ เริ่มดีขึ้นทีละน้อยทีละน้อยล่ะค่ะ ก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ พูดถึงเนาะค่ะเนาะ แต่ก็พยายามที่จะบ่คิดอิหยังมากมายเนาะค่ะ มีแต่อยากให้มันมีแต่เรื่องดีๆ เข้ามาตลอดค่ะ ทุกๆ มื้อเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีอิหยังมากเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ จากบริษัท แล้วก็เป็นความตื้นตันใจของเฮานำเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานไปเรื่อยๆ เขาให้เฮ็ดอิหยังเฮาก็เฮ็ดไปจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ตั้งใจเฮ็ดให้ออกมาดีเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานหม่องใดเฮาก็ต้องการเฮ็ดให้มันออกมาดีอะค่ะ สำหรับนิสัยคนไทยเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งเขาก็เฮ็ดตั้งใจคือกัน แต่ว่าความอดทน ความก็บ่คือคนไทย เพราะคนไทยเฮาก็เคยเฮ็ดงานหนักงานลำบาก ตากแดดตากฝนมาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิ่งใดที่มันบ่หนักเฮาก็เฮ็ดไปจั่งซี้ค่ะ แต่บริษัทเขาก็ได้มองเห็นเฮา เฮาเฮ็ดงานดีอิหยังซี้ เขาก็ให้เฮาเฮ็ดงานกับเขาไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ก็ถือเป็นความโชคดีอันหนึ่งถึงจะบ่ได้เงินมากมายเงินหลายเฮาก็ มันก็คืองานที่เฮาจะต้องเฮ็ดเนาะค่ะ พอได้มาใช้จ่ายในครอบครัว ส่งให้พ่อให้แม่แหน่นิดๆหน่อยๆไปแค่นี้ก็มีแฮงละค่ะเพื่อนเนาะค่ะเนาะก็ บ่มีหยังมากเนาะค่ะก็แค่อยากให้เพื่อนๆได้มาชม มาดีใจกับสุแค่นั้นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสุก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ